เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินผลงานวิจัยและนวัตกรรมสื่อการสอนระดับประเทศครั้งที่ 15 ปีการศึกษา 2565 ค่ะ ดิฉันนางเกตุดาว ดลปัญญาเลิศ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ขอนำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง ปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมการเรียนจากสถานการณ์โควิด -19 ผ่านระบบออนไลน์ของนักเรียนระดับชั้น ปวช 3 สาขาวิชาการตลาด วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ ปีการศึกษา 2564 ค่ะ วัตถุประสงค์การวิจัยประกอบด้วย 2 ข้อด้วยกัน 1. เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมการเรียนจากสถานการณ์โควิด -19 ผ่านระบบออนไลน์ของนักเรียนระดับชั้น ปวช 3 สาขาวิชาการตลาด วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ 2. เพื่อศึกษาระดับพฤติกรรมการตั้งใจเรียนออนไลน์ ในสถานการณ์โควิด -19 ผ่านระบบออนไลน์ของนักเรียนระดับชั้น ปวช 3 สาขาวิชาการตลาดค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัยตัวแปรต้นประกอบด้วยกันทั้งหมด 6 ด้านคือ 1. เพศ 2. อายุ 3. เกรดเฉลี่ย 4. รายได้ต่อเดือน 5. อุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียน และ 6 สถานที่พักอาศัยค่ะ ตัวแปรตามมี 2 หัวข้อดังนี้คือ 1. ปัจจัยที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเรียน และ 2. พฤติกรรมการตั้งใจเรียนออนไลน์ จากสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ ประชากรที่เราใช้ในการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ เป็นครูสาขาวิชาการตลาด และนักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ประจำปีการศึกษา 2564 ค่ะ ในส่วนของกลุ่มตัวอย่างนะคะ จะทำการสุ่มตัวอย่าง นักเรียนระดับชั้น ปวช 3 สาขาวิชาการตลาดจำนวน 20 คนค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ผู้วิจัยได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด 3 ด้านนะคะ ด้านที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ด้านที่ 2 ปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมการเรียนออนไลน์ และด้านที่ 3 ระดับพฤติกรรมการตั้งใจเรียนออนไลน์นะคะ ในส่วนของปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมการเรียนออนไลน์ อันดับที่ 1 นะคะ คิดเป็นค่าเฉลี่ย 3.67 ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคิดเป็น 4.36 ระดับพฤติกรรมมาก หัวข้อนะคะ คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีความพร้อมในการใช้งาน ลำดับที่ 2 คิดเป็นค่าเฉลี่ย 4.17 ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 4.30 ระดับพฤติกรรมมาก หัวข้อคือการเรียนออนไลน์มีความทันสมัย และตอบโจทย์น้อยกว่าการตั้งใจเรียนในชั้นเรียนค่ะ ในส่วนของปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมการเรียนออนไลน์ พบว่าภาพรวมค่าเฉลี่ยคิดเป็น 4.25 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคิดเป็น 3.73 ระดับพฤติกรรมมาก สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีความพร้อมในการใช้งาน คิดเป็นค่าเฉลี่ย 3.67 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 4.36 และระดับพฤติกรรมการตั้งใจเรียนออนไลน์พบว่าภาพรวมคิดเป็นค่าเฉลี่ย 4.00 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคิดเป็น 3.99 ระดับพฤติกรรมมาก คุณภาพของข้อมูลครบถ้วน ถูกต้องตรงตามหน่วยการเรียนรู้ บูรณาการกับการนำไปใช้ส่งผลต่อการตั้งใจเรียน คิดเป็นค่าเฉลี่ย 4.00 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 4.74 และระดับพฤติกรรมมากที่สุดค่ะ สรุปผลการวิจัยดังนี้นะคะสำหรับปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมการเรียนออนไลน์นะคะ หลักๆเลยก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีความพร้อมในการใช้งาน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่ทำให้เกิดปัญหาในขณะเรียนออนไลน์ สะท้อนถึงสภาพปัญหาทางระบบอินเทอร์เน็ตที่มีข้อจำกัดตามงบประมาณนะคะ และการใช้งานของระบบที่อยู่ในรูปแบบของ Google Meet นะคะ ที่มีลักษณะใช้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ค่อนข้างจะเร็วแรงและเสถียรและมีคุณภาพกว่าการใช้งานในรูปแบบอื่นๆนะคะ ส่งผลให้เกิดการเรียนการสอนที่ผู้เรียนมาเรียนไม่ครบนะคะ ไม่สามารถใช้จัดการเรียนการสอนออนไลน์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะคะ ในส่วนของระดับพฤติกรรมการตั้งใจเรียนออนไลน์ คุณภาพของข้อมูลครบถ้วน ถูกต้องตรงตามหน่วยการเรียนรู้ บูรณาการกับการนำไปใช้ ส่งผลต่อการตั้งใจเรียน คิดเป็นค่าเฉลี่ย 4.00 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 4.74 ระดับพฤติกรรมมากที่สุด นั่นแสดงถึงศักยภาพในการสอนที่เน้นการให้ความถูกต้องของเนื้อหา และบูรณาการกับการนำไปใช้ ซึ่งหมายถึงผู้เรียนต้องการคุณภาพการสอนที่ดี และนำไปใช้ได้จริง จึงจะส่งผลให้เกิดการตั้งใจเรียนออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อเสนอแนะนะคะ ในส่วนของข้อเสนอแนะสำหรับการนำผลการวิจัยไปใช้นะคะ เราควรจะนำปัญหาที่พบนะคะ ไปพัฒนาเป็นขั้นตอน วางแผนและแก้ปัญหาอย่างจริงจังในปีการศึกษาต่อๆไป เพื่อให้มีความสอดคล้องกับแนวโน้มเทคโนโลยีของโลกในปัจจุบัน และสไตล์การเรียนของคนยุคใหม่ได้อย่างเหมาะสมยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยครั้งต่อไป เราควรศึกษาการนำเอานวัตกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ที่นอกเหนือจาก Google Classroom ผ่าน Google Meet เป็นระบบ Zoom หรือแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ที่สามารถต่อยอดนวัตกรรมการศึกษาได้นะคะ ในส่วนของการดำเนินงานนะคะ เนื่องจากเราทำการ แจกแบบสอบถามนะคะ ความพึงพอใจ ปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมการเรียนออนไลน์จากสถานการณ์โควิด -19 นะคะ โดยการแจกแบบสอบถามให้แก่นักเรียนจำนวน 20 คนสาขาการตลาดนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการวัดค่าความพึงพอใจนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้น ในส่วนของสื่อการเรียนการสอนนะคะ เราก็จะมีการใส่ทั้งในรูปของ สื่อใบงาน สื่อคลิปนะคะ แล้วก็สื่อโปสเตอร์ต่างๆ ที่สามารถใส่ใน Google Classroom ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ระหว่างการเรียนการสอนนะคะ ก็จะมีการ อัดคลิปวิดีโอไว้นะคะ แล้วก็จะมีการ ให้นักเรียนนะคะได้ เล่าถึง ปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ดี หรือว่าสิ่งที่นักเรียนต้องการให้แก้ไขและปรับปรุงในการพัฒนาสื่อการสอนต่อไป สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคณะกรรมการที่รับฟังการนำเสนอผลงานวิจัยเป็นอย่างสูง ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ